เมื่อพูดถึงนะครับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนักเรียน หรือระบบช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือนักเรียนครับเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา ฉะนั้นลักษณะพื้นฐานเบื้องต้นของโรงเรียน กับการให้ความช่วยเหลือผู้เรียน จึงเป็นปัจจัยแรกครับที่เราต้องกล่าวถึง ในการนี้ครับโดยท่านผอ.พันนีใจเพิ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางสาว จังหวัดสมุทรสาคร ได้กล่าวไว้ว่า การให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะครับ คือการส่งเสริมพัฒนาและการป้องกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีความสุขตามหลักสูตร และทักษะในการดูแลตนเองครับ ให้ปลอดภัยในทุกด้าน โดยโรงเรียนได้มีระบบการให้ความช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ River Model ครับ ที่ครอบคลุมกระบวนการมีทั้งหมดอยู่ ห้า ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นขั้นตอนแรกนะครับของระบบช่วยเหลือนักเรียน คือการที่เราได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ เช่น การเยี่ยมบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับ หรือว่าการออนไซต์ และอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นการประเมินพฤติกรรมเด็ก หรือ เอส ดี คิว ข้อมูลจากการประเมินตนเองนะครับ มีผลต่อการจัดกลุ่มของนักเรียน นอกจากนี้แล้วยังสามารถใช้ข้อมูลเบื้องต้น จากระเบียนสะสมของนักเรียนเป็นรายบุคคลก็ได้ครับ สอง ครับ การคัดกรองนักเรียน หลังจากที่เยี่ยมบ้านนักเรียนและประเมิน เอส ดี คิว เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถจัดกลุ่มนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถ สุขภาพ พฤติกรรม เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวครับ เราก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาคัดกรองนักเรียนแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงครับ กลุ่มมีปัญหา เมื่อเราคัดกรองนักเรียนได้แล้ว เราก็สามารถวางแนวทางนะครับ ในการช่วยเหลือนักเรียน การจัดการเรียนการสอน เพื่อนำข้อมูลนะครับ ไปแก้ไขปัญหาในการทำงานให้ครบขั้นตอนต่อไปครับ สาม ครับ การส่งเสริมนักเรียน การจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น เข้าค่ายทักษะชีวิต ค่ายกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เป็นการพัฒนานะครับ และก็ส่งเสริมเฉพาะด้านของนักเรียนครับ สี่ ครับ การป้องกันและการแก้ไขปัญหา การป้องกันนะครับ เป็นการดูแลร่วมกันในนักเรียนกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยงนะครับ ดูแลก่อนนักเรียนที่จะมีปัญหา ส่วนการแก้ไขนะครับ เราจะใช้กลุ่มที่มีปัญหา เราจะให้คำปรึกษาเบื้องต้น ให้ครูแนะแนว หรือครูที่ปรึกษานะครับ หรือครูประจำชั้นนะครับ เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนครับ ห้า ครับ การส่งต่อเป็นการส่งต่อภายในโรงเรียน ให้กับครูแนะแนว หรือครูที่ปรึกษาและครูปกครองครับ เพื่อปรับพฤติกรรมของนักเรียนสำหรับด้านสุขภาพนะครับ เราก็จะส่งต่อให้กับครูพยาบาล เพื่อส่งต่อในการรักษาต่อไปในด้านผลการเรียนนะครับ ก็จะส่งต่อไปยังฝ่ายวิชาการนะครับ หรือสายชั้น ส่วนการส่งต่อภายนอกเช่น กาชาดนะครับ การพัฒนาสังคม บ้านเด็กนะครับ องค์กรภายนอกนะครับสำหรับการรับดูแลเด็กนะครับ ร่วมด้วยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกระบวนการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนวัดนางสาว แต่ละกระบวนการนะครับของระบบช่วยเหลือดังกล่าวนะครับ มีความสำคัญนะครับ มีวิธีการหรือเครื่องมือที่แตกต่างกันไป แต่มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องกันครับ ทั้งนี้นะครับทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ได้จากเอกสารที่แนบไว้ในบทเรียนนี้ได้เลยครับ ในบทถัดไปเราจะมาติดตามนะครับ บทบาทสำคัญของครูที่ปรึกษา และในระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนกันครับ